เอ่อพวกเรา
อ่ะจากละครเรื่องอะไรจ๊ะ
จากละครเรื่องดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรครับสวัสดี
เอ
ครับผมครับสวัสดี
ครับ
อ
ครับ
แนะนำตัวใครเล่นเป็นอะไรคะ
ถามเรื่อง character หน่อยจ้ะ
ครับ เอ่ออาศิระจุฑาเทพครับผมหรือว่าคุณเพชรครับผม
ดูอักษรค่ะหรือว่าฟ้าค่ะ
ครับอ่ะ
อนิถาจุฑาเทพค่ะ หรือว่าพลอยค่ะ
ชีวิตครับหรือว่าวิทย์นั่นแหละ
ครับผม
สำหรับดูดับสอนจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวอะไรประมาณไหนตอนอะไรยังไงครับ
วิทย์นั่นแหละ
character ของเราของพี่ครับ
ครับก็สำหรับอาอาศิระก็จะเป็นคนที่อ่าเป็นพี่ชายคนโตครับ
เออ
ก็คือจะมีอยู่ห้าคนพี่จะเป็นพี่ชายคนโตเล่นอ่าก็คือจะเป็นคนที่มีความดุนิดนึงเนาะแต่ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของโรแมนติกดราม่า
อืม
ครับ ก็จะมีต่อตั้งแต่ภาคที่แล้วที่พี่เอสเตอร์เล่นไว้อะครับจะเป็นเอ่อหม่อมหลวงวิไลรัมภา
เออ
วิไลรัมภาก็จะเป็นแม่ของดุจอัปสรครับผมซึ่งมันก็จะมีปม ความรู้สึกที่เราเจอกันเมื่อสองปีที่แล้วแล้วกลับมาเขากลับมาแบบ ด้วยการแก้แค้นกันแล้วเรื่องราวมันก็ต่อไปจากนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
กับ
เอ่อ
คุณพ่อคือ
คุณพ่อเป็นคุณเอ่อคุณชายธราธรครับผมพี่เกตครับพี่เกต
พี่เกรซเอออืม
พี่เกต แล้วก็จะมีน้องสาว
จะมีน้อง
น้องสาวเป็นอนิถาจุฑาเทพ
ใช่ อันนี้ เทพ
แล้วก็ลูกพี่ลูกน้อง
มี
อ่าใช่ครับผมเป็น
สวิต
ครับเป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อน
เพื่อนกับ
เออ
สนิทกัน
คุณเพชร
ครับ
มิ้นมิ้นเหรอลูกของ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 หนูประมาณไหนอะไรยังไงครับ
ค่ะ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของชวิตอีกทีค่ะ
เออ ครับ
ใช่
ก็เป็นลูกสาวของหม่อมหลวงวิไลลำพาค่ะ
อืม
เฮ้ยเรา spoil หรือเปล่าเนี่ย
เออ
เออ
เฮ้ย
นั่นสิ
นี่ spoil หรือเปล่าเนี่ย
เขายังไม่
เฮ้ย
วันนี้แหละ
แต่ว่าถ้าใครที่อ่านนิยายก็จะได้ทราบกันอยู่แล้วแต่ว่า ก็วันนี้แหละครับทุกคนก็จะได้เห็น teaser กันแล้วก็จะได้เห็นภาพรวมว่าละครเรื่องดุจอัปสรเป็นยังไง
อืมเรื่องนี้มันจะแบบสนุกชวนให้น่าติดตามยังไงบ้างครับสำหรับ
เรื่องนี้สนุกยังไง
ยังไงพี่มินอ่ะ
comedy ค่ะ
ใช่อ๋อ
คือเราบอกว่าโรแมนติกดราม่าเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือมี
อืม
comedy ผสมอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าก็มันก็จะมี เหมือนแบบถ้า feel โรแมนติกก็เหมือนเหมือน feel แบบใครที่ชอบแบบกาแฟก็แบบ feel แบบอเมริกาโน่แบบหอมหวานๆอะไรเงี้ยครับเอ้ย feel แบบคาปูชิโน่หอมหวานอะไรประมาณนั้นครับ
อืม
ครับ
มันดราม่าหนักแค่ไหนคะเราบอกดราม่าโรแมน
โอ้ต้อง
ดรา
ติก
ก
ม่าอ่ะ
็
มิ้น
หนักมากเพราะว่ามันก็เป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็เอ่อบทสรุปของทุกๆเรื่องที่เกิดจากแบบจดหมายของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเรื่องนี้ก็เหมือนเป็นบทสรุปของ คำสาปแช่งทุกๆอย่างที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อน
อืมยากไหมลูกดราม่าของเราสำหรับการเล่นอะไรเงี้ย
จริงๆก็พออ่านบทยากมากเลยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกกดดันแต่ว่าพอได้เล่นกับพี่แอนที่เป็นหม่อมหลวงวิไลรัมภาก็รู้สึกว่าพี่เขาแบบดราม่าเก่งอยู่แล้วด้วยแล้วก็ส่งอารมณ์ให้ดีมากๆก็เลยทำให้มันออกมาดีมากค่ะ
อืม ของเราครับลูกดราม่าอะไรหนักขนาดไหนครับ
เรามีดราม่าไหมคะ
คู่เรา
มี
คู่เรา
มีไหม
มี มี
มีแต่เป็นแนวกวนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีดราม่า
เขาจะเป็นเพลย์บอย
เพลย์บอย
ใช่เพลย์บอยค่ะ
ต้องไปศึกศึกษา character หรืออะไรไหมการเป็นเพลย์บอยหรือว่าอ่ะได้แล้ว inner ปุ๊บหนึ่งสองสามมาเลย
ตาม feel เลยฮะเขาให้เล่นอะไรก็เล่นครับตาม feel เลย
เออ
ครับแล้วแต่ว่ามันเป็นการเจอครั้งแรกของพี่กับพี่มีน
ใช่เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงาน
ก็ แล้วเราต้องเล่นเป็นเหมือนเพื่อนที่รู้จักกันมาแบบหลายสิบปี
เพื่อนกัน ใช่
โตมาด้วยกัน
อืม
ก็ทำการบ้านด้วยกันเยอะเนาะต่อบทด้วยกันเยอะให้มัน
ทำแบบหยอกล้อกันอะไรเป็นแบบเวลาเขาเครียดอะไรเงี้ยเราก็อยู่กับเขาแล้วแบบมาเป็นตัวโจ๊กอะไรเงี้ย
อันนี้ของผู้ต่อของพี่จ๋าเนาะ
พี่จ๋า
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 เข้มงวดน่าดูไหมคะสำหรับ
เป๊ะ
เป๊ะนะ
เป๊ะครับ
เป๊ะค่ะ
แล้วก็อาหารอร่อยมากเลยครับ
จริงค่ะ
อันนี้อยู่ในนอกบทใช่ไหม
อันนี้นอกบทนอกบทนอกบทคือเราเราคือนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนอิ่มกันมากแล้วก็มีความสุขกับการทำงานมาก ก็คือทุกครั้งที่เราเหนื่อยเนาะจะมีอาหารมาแล้วพักเที่ยงไม่ว่าแบบจะเป็นอาหารที่พี่จ๋าซื้อมาให้อะไรอย่างเงี้ยหรือทำครับ
ชอบตรงนี้
ชอบตรงนี้ครับวันนี้รู้สึกมีความสุขมากครับอันนี้ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวโทษทีโทษทีทุกคนครับ
อ่ะให้ฝากหน่อยครับสำหรับตอนของเราครับ
ครับด้วยกันไหม
ได้
กันเลย
ด้วยกันด้วยกัน
ด้วยกัน
ครับอ่ะยังไงก่อนดี
อ่ะเอาไง
ก็ครับมิ้นก่อน
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนฝากหน่อยลูก
ฝากละครค่ะก็ฝากด้วยนะคะละครเอ่อดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรค่ะ ก็เป็นเรื่องที่เข้มข้นแล้วก็ถึงจะดราม่ายังไงเราก็มี comedy เสิร์ฟมาตลอด ก็หวังว่าทุกคนจะ happy แล้วก็ดูแล้วมีความสุขพร้อมๆกัน
ครับผมฝากด้วยนะครับ
เอาเลยครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปนะครับ
อาจารย์เป็น
ต้อง
Welcome to Star Society.